ใช่ครับ พร้อมกันนี้นะฮะก็เตรียมที่จะเคาะมาตรการในการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
17 กันยายนนะฮะโดยเรื่องนี้ท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นประธานในการประชุมนะฮะที่กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะแล้วก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยเปิดเผยว่าทางกองบัญชาการเนี่ยตามอำนาจหน้าที่ของพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี 2550 แล้วก็เตรียมแผนเผชิญเหตุอุทกภัย เพื่อประคับประคองสถานการณ์ไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะฮะโดยรัฐบาลเนี่ยก็เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะกระทรวงมหาดไทยเองเร่งจัดทำบัญชีข้อมูลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเสนอให้กับครม.นะคะเพื่อพิจารณามาตรการช่วยเหลือเยียวยาคาดว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะและย้ำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต้องกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ในการแก้ไขปัญหาหากมีอะไรผิดพลาดครม.จะเป็นผู้รับผิดชอบเองค่ะ
นี่นะฮะก็เน้นย้ำกันนะฮะว่าวันนี้ท่านนายกแพทองธารชินวัตรนั่งหัวโต๊ะเลยประชุมด่วนนะฮะในส่วนของการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสปภ.นะฮะแล้วก็เตรียมความพร้อมทุกรูปแบบเพื่อรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นหลักเลยในการบริหารงานประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะซึ่งก็ถือว่าหลากหลายภาคส่วนเองก็สรรพกำลังนะ ระดมกันนะคะมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เลยใครมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยกำลังทรัพย์ใครมีกำลังในเรื่องของการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือของใช้จำเป็นก็มาบริจาคกันนะคะ
ใช่นอกจากเรื่องของภาครัฐบาลแล้วนะฮะในส่วนของภาคเอกชน
ค่ะ
ก็ช่วยกันเต็มที่คือฝ่าวิกฤตเรื่องราวของอุทกภัยไปด้วยกันล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงความห่วงใยพี่ๆเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ
ทั้งอาสาสมัครทั้งกู้ภัยทั้งจิตอาสาที่ต้องบอกเลยว่าทำงานกันอย่างเต็มที่จริงๆโดยเน้นเลยนะฮะท่านนายกแพทองธารบอกว่าต้องเน้นด้วยเรื่องราวของความปลอดภัยของพี่ๆอาสาสมัคร
ค่ะ
ของพี่ๆกู้ภัยและก็จิตอาสาแล้วก็แนะนำประชาชนครับว่าต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย
ใช่ค่ะท่านนายกเองนะคะห่วงใยอาสากู้ภัยจิตอาสาอาสาสมัครที่เข้าไปร่วมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและสัตว์รวมถึงภารกิจต่างๆในหลายๆพื้นที่น้ำท่วมนะคะขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังและให้พักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านนายกฝากขอบคุณมาค่ะ
ครับ
ในความเสียสละของทีมอาสากู้ภัยและเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ได้ทำหน้าที่เพื่อผู้อื่นอย่างเต็มที่นับเป็นการกระทำที่น่ายกย่องและแสดงออกถึงน้ำใจของคนไทยที่ทั่วโลกประทับใจ ในส่วนของรัฐบาลเองได้เตรียมแผนเผชิญภัยในพื้นที่เสี่ยงและแผนฟื้นฟูในพื้นที่น้ำท่วมที่เริ่มจะคลี่คลายแล้วและคาดว่าจะได้มีการหารือในที่ประชุมครม.ในวันอังคารก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองพี่บอล
ใช่นะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ส่งกำลังใจนะฮะให้กับพี่ๆอาสาสมัครกู้ภัยแล้วเนี่ยยังฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนต้องดูแลตัวเองด้วยเพราะแน่นอนว่าโรคภัยไข้เจ็บก็จะมากับน้ำท่วม
ค่ะ ใช
นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรคฉี่หนูโรคน้ำกัดเท้า
่ค่ะ
โรคตาแดงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท้องร่วงท้องเสี่ยอุจจาระร่วงนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็เป็นหน่วยงานสำคัญในการดูแล
ใช ค่ะ
แล้วก็จัดหาวิธีการในการป้องกันโรคด้วยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังด้วยการล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังสัมผัสกับน้ำสกปรกใช่ไหมฮะ
หรือว่าก่อนรับประทานอาหารและหลังการใช้ห้องน้ำดูแลตักเตือนไม่ให้เด็กเล็กนะคะเล่นน้ำที่ท่วมขังนอกจากนี้เนี่ยต้องกินอาหารที่สะอาดร้อนปรุงสุกใหม่กรณีที่ประชาชนต้องลุยน้ำออกจากบ้านนะคะต้องสวมรองเท้าบูทกันน้ำทุกครั้งด้วยนะคะ
ครับในส่วนของจังหวัดเชียงรายอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เชียงรายที่แม่สายก็เริ่มคลี่คลายแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ในส่วนของการบูรณะในส่วนของการซ่อมแซมต่างๆเนี่ยแน่นอนหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของระบบประปาใช่ไหมฮะตอนนี้ครับรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมฟังนะฮะว่าการกู้ระบบประปาของสถานีผลิตน้ำที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้เนี่ยขณะนี้ครับสามารถจ่ายน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนได้ตามปกติแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็เรื่องของการใช้น้ำประปาหรือว่าเรื่องไฟฟ้าต่างๆในทางภาครัฐเองก็ยืนยันว่าพี่น้องประชาชนต้องกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ตามเดิมแล้วก็จะสามารถส่งน้ำได้ในพื้นที่เขตตัวเมืองภายในเที่ยงวันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถนำน้ำมาทำความสะอาดบ้านและชำระล้างดินและทรายได้ก่อนในลำดับแรกเนื่องจากว่าน้ำประปานี้ยังคงมีความขุ่นเล็กน้อยซึ่งทางกปภ.เนี่ยจะเร่งปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ได้เกณฑ์มาตรฐานภายในวันที่
นะฮะ ครับ
16 กันยายนก็คือวันนี้นี่เองนะคะ
ครับ
ส่วนประปาเนี่ยนะคะสาขาแม่สายกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับกรมอุทยานเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยแก้ไขปัญหาดินโคลนและตะกอนทรายทับถมโรงผลิตระบบผลิตน้ำประปาให้สามารถกลับมาผลิตน้ำประปาได้ภายใน 5-7 วันก็คือภายใน 1 สัปดาห์นี่แหละ
สัปดาห์นี้นี่แหละ